ฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 คือเม็ดฝุ่นที่มีขนาดไม่เกิน 2.5 ไมครอน ที่ปะปนและล่องลอยในบรรยากาศโดยทั่วไป ในลักษณะฝุ่นหรือควันต่างๆ เทียบขนาดประมาณ1 ใน 25 ของขนาดเส้นผม สามารถส่งผลกระทบต่อด้านสุขภาพ ภาพลักษณ์ของพื้นที่ด้านการท่องเที่ยว บดบังทัศนวิสัยในการสัญจรบนท้องถนนของยานพาหนะ ซึ่งตามประกาศคณะกรรมการสิ่งแวดล้อมแห่งชาติกำหนดค่ามาตรฐานจะต้องไม่เกิน 50 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร เมื่อปี 2565 กรมควบคุมมลพิษ ร่วมกับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี ได้ศึกษาองค์ประกอบทางเคมีของฝุ่น PM 2.5 พบว่า สาเหตุหลักที่ส่งผลให้ค่าฝุ่นละอองมีโอกาสมีค่าสูงเกินมาตรฐาน คือการเผาชีวมวลหรือเผาในที่โล่งต่างๆ ซึ่งมีทั้งมาจากการเผาทั้งในและนอกพื้นที่ ส่วนมากจะเป็นบริเวณพื้นที่อำเภอเมืองหนองคาย ซึ่งจากพื้นที่ที่มีลักษณะคล้ายแอ่ง และเป็นแนวผ่านของร่องลมที่พัดพานำฝุ่นควันมาด้วย โดยมีพื้นที่เสี่ยงประมาณ 10-20% ของพื้นที่จังหวัดเท่านั้น ทั้งนี้หากต้องการทราบสถานการณ์ฝุ่นละออง พี่น้องประชาชนสามารถติดตามข้อมูลได้โดยตรงผ่านแอปพลิเคชัน Air 4 Thai ในแต่ละปีจากการสุ่มตรวจวัดโดยสถานีตรวจวัดคุณภาพอากาศตามวิธีมาตรฐานของกรมควบคุมมลพิษ ซึ่งมีอยู่1สถานีตั้งอยู่ณสวนสาธารณะหนองถิ่น เขตเทศบาลเมืองหนองคาย พบว่าในช่วงหน้าแล้งจะมีวันที่มีโอกาสค่าฝุ่นละอองเกินค่ามาตรฐาน ประมาณเดือนกุมภาพันธ์ถึงเดือนมีนาคม มีจำนวนวันค่าฝุ่นเกินมาตรฐานประมาณ 10-15% ทั้งนี้ ขึ้นอยู่กับปริมาณการเผาในที่โล่ง สภาพความแห้งแล้งหรือมีฝนตกบ้างหรือไม่
PM 2.5 มีผลกระทบต่อสุขภาพร่างกายของเรา แบ่งออกเป็น 2 ระยะ คือระยะเฉียบพลันและระยะยาว ในระยะเฉียบพลันทำให้เกิดอาการภูมิแพ้หอบหืดหายใจลำบาก ไอจาม เกิดภูมิแพ้ต่อผิวหนังทำให้ผิวหนังอักเสบเป็นผื่นคัน ตาแดงตาอักเสบ ที่ร้ายแรงที่สุดคือเกิดผลระยะยาว มีผลกระทบต่ออวัยวะหลายอย่าง เช่น ระบบทางเดินหายใจทำให้เกิดโรคหอบหืด ภาวะปอดอุดกั้นเรื้อรัง และภาวะโรคหัวใจทำให้หัวใจขาดเลือด หัวใจเต้นผิดจังหวะ ในส่วนของโรคมะเร็ง จะสามารถส่งเสริมทำให้เกิดโรคมะเร็งปอด และหากเกิดในหญิงตั้งครรภ์มีโอกาสเกิดภาวะแท้งหรือภาวะคลอดก่อนกำหนด เด็กที่คลอดก่อนกำหนดมีภาวะพัฒนาการล่าช้าครับคำแนะนำในการดูแลสุขภาพจากฝุ่นละออง PM 2.5 1. กลุ่มเสี่ยงหญิงตั้งครรภ์ผู้สูงอายุ เด็ก กลุ่มที่มีโรคประจำตัว ห้ามออกไปในที่โล่งแจ้งหรือออกกำลังกาย หรืองดกิจกรรมกลางแจ้งในวันที่ PM 2.5 เกินค่ามาตรฐาน คือเกิน 50 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร 2. หลีกเลี่ยงการเข้าไปในสถานที่ที่มีฝุ่นละออง PM 2.5 3. สวมหน้ากากอนามัย 4. ถ้ามีอาการผิดปกติทางระบบทางเดินหายใจให้รีบไปพบแพทย์ครับ
เนื่องจากปัจจุบันในภาพรวมของประเทศ ปัญหาฝุ่นละอองขนาดเล็กหรือ PM 2.5 นับวันจะมีความรุนแรงมากขึ้น จนอาจส่งผลกระทบต่อการพัฒนาประเทศ เช่น ด้านการส่งเสริมการท่องเที่ยว และผลกระทบต่อสุขภาพของพี่น้องประชาชน ในการนี้เมื่อวันที่ 12 กุมภาพันธ์ 2562 คณะรัฐมนตรีได้มีมติให้การแก้ไขปัญหา มลภาวะด้านฝุ่นละอองเป็นวาระแห่งชาติ และต่อมากองบัญชาการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยแห่งชาติ ได้มีหนังสือแจ้งให้ทุกจังหวัดดำเนินการตามมาตรการแก้ไขปัญหาฝุ่นละอองขนาดเล็กหรือ PM 2.5 โดยให้จัดทำแผนปฏิบัติการ เพื่อขับเคลื่อนทุกมาตรการอย่างเข้มงวดและต่อเนื่อง ในระดับจังหวัดของหนองคายเองได้ตระหนักในปัญหานี้ และได้ดำเนินการ ที่ผ่านมาและต่อไปก็คือ 1. ได้มีการจัดตั้งศูนย์บัญชาการเหตุการณ์ป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควัน และฝุ่นละอองขนาดเล็ก จังหวัดหนองคาย 2. จัดทำแผนและดำเนินงานระยะต่างๆ การเสนอเพื่อออกประกาศ ข้อสั่งการต่างๆ 3. ติดตามสถานการณ์ฝุ่นละอองขนาดเล็กอย่างต่อเนื่องและเป็นประจำทุกวัน 4. มีการแจ้งขอความร่วมมือจากทุกภาคส่วน รณรงค์ประชาสัมพันธ์ และลดปัญหาในเรื่องของการเผาในที่โล่ง 5. เตรียมการด้านการแพทย์และสาธารณสุข การเฝ้าระวังป้องกัน ดูแล และรักษาสุขภาพของพี่น้องประชาชน ทั้งนี้ ได้ขอความร่วมมือกับพี่น้องประชาชนและจังหวัดใกล้เคียง ร่วมดำเนินการป้องกันแก้ไขและบรรเทาปัญหาฝุ่นละอองขนาดเล็กดังนี้ 1. ขอความกรุณาได้ลดการเผาในที่โล่ง เช่น การไม่เผาเศษใบไม้หรือขยะในพื้นที่ชุมชน การไม่เผาในพื้นที่การเกษตร รวมถึง ทำการขุด ทำการ ไถกลบตอซังข้าว 2. กรณีพบเจอเหตุไฟไหม้ในพื้นที่ป่า ในพื้นที่ริมถนน หรือพื้นที่สาธารณะต่างๆถ้าสามารถจัดการเองได้ขอความกรุณาได้ดำเนินการโดยทันที แล้วก็แจ้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องได้มาดำเนินการดับไฟโดยเร็วที่สุด 3. รถของท่านขอความกรุณาได้หมั่นตรวจสอบสภาพรถ ให้อยู่ในมาตรฐาน ที่กฎหมายกำหนด กรณีจอดนานๆขอความกรุณาดับเครื่องนะครับ 4. ป้องกันและดูแลสุขภาพของตนเองและผู้ใกล้ชิดคนในครอบครัว ในวันที่มีปัญหาในเรื่องของค่าฝุ่นละอองเกินมาตรฐาน ท้ายนี้ผมขอฝากพี่น้องประชาชนชาวหนองคายทุกท่านว่า เพื่อให้จังหวัดหนองคายเราเป็นเมืองน่าอยู่ ปราศจากปัญหาหรือผลกระทบที่เกิดขึ้นจากหมอกควันฝุ่นละออง ขอความร่วมมือ งดเผาทุกชนิดครับ ขอบคุณครับ